ต้องมาอ้อนเลยเร็วๆมาปลาทูดิ ไปเลย มา ไปเลย กินเลย คนลุกเหรอกินเลยอร่อยปลาทูกินเลย วันนี้ซื้อปลาทูให้กินนะ หิวละสิอร่อยนะ นี่ของโปรดเลยปลาทู นอนสบายใจเชียว อิ่มแล้วฮัลโหล ทูเลยนะ บอกว่าเร็วๆกินเลยเฮ้ยไปดิเอาดิ หิวก็ให้กินแล้วไงนี่ มาดูนี่ ไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาอ้อนเลย สบายใจเชียวเห็นไหม อิ่มแล้วเหรอ ใช่ไหม ใช่แล้ว อิ่มแล้ว